เห็นความสมานความสามัคคีความปรองดองในญาติพี่น้องของผู้ที่จากไป ประการที่สามเมื่อเรามา เราก็จะได้มองเห็นสัจธรรมในชีวิตของตัวเราท่านทั้งหลายเองเรามาถึงเราจุดธูปคารวะศพ เราก็ต้องคิดว่าคืนนี้เรามาฟังพระสาธยายพระอภิธรรมก็ดีฟังพระแสดงพระธรรมเทศนาก็ดี พรุ่งนี้อาจจะเป็นงานศพของเราก็ได้ เขาเรียกว่าเราเป็นการเตรียมตัวในการที่จะจากโลกนี้ไป สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเมื่อเรามาแล้วเราเกิดปัญญาอะไรหรือไม่ บางงานศพเจ้าของเต็นท์เขาจะใจดีเขาเขียนเป็นภาษาบาลี ให้เราท่านทั้งหลายได้กล่าวเป็นภาษาบาลีว่าอวัสสังมยามริตพัง แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเขาไม่ได้แปลเป็นภาษาไทยให้เราท่านทั้งหลาย เวลาเราไปงานศพเขาจะเขียนบอกว่าตั้งนะโมสามจบ แล้วว่าอวัสสังมยามริตพังแต่เขาไม่ได้มีคำแปลให้เราท่านทั้งหลายด้วยว่าที่เรากล่าวนั้นแปลว่าอะไร ทุกงานศพจะมีเหมือนกันหมดอวัสสังมยามริตพังแปลเป็นภาษาไทยว่าตัวเราเราต้องตายแน่ๆอวัสสังแปลว่าแน่นอนมยาแปลว่าตัวเรามริตพังแปลว่าต้องตายเมื่อเอามารวมกันว่าอวัสสังมยามริตพังเราก็ต้องตายเหมือนกับท่านนี้หมายความว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่เรามาจุดธูปคารวะศพเพื่อเป็นการสอนเราท่านทั้งหลายเองโยมสังเกตดูว่าเวลาเราไปงานศพในกรุงสิ่งที่สำคัญในเมืองในกรุงเทพประการแรกเมื่อเรามางานศพเราต้องมาคารวะศพก่อนนี่คือเป็นสิ่งที่สำคัญแต่บ้านเราบอกว่าเพื่อ กินข้าวก่อนร้อนร้อยอยู่มั้งแต่กับพระนี่ไม่อยู่ ถ้าก็ชวนมั่งกันได้นะ ฐาน ชั้นเก้ามาแล้วไม่วะ ตามแต่ตามมันก็ไม่ใช่สวยก็ไม่ใช่ห้ามก็ไม่ใช่ห้ามตามก็ตามเฉยเฉยตามตามมารยาทแต่กับพระไม่ฐานที่ชั้นน้ำร้อยวะโอ้ตามชั้นน้ำบอกกันน้ำร้อยก็น้ำมันอย่างน้ำร้อยมันยังแต่น้ำเนี่ยหมายความว่าเป็นสิ่งที่สำคัญต่อไปนี้เราท่านทั้งหลายเวลาเราไปงานศพถ้าเจ้าภาพชวนเราว่าไปรับประทานอาหารบอกว่ายังเราต้องมาคารวะศพหมายความว่าเรามาเตือนตัวเราเองก่อนว่าเรามางานศพทำไมนี้หมายความว่าประการที่สามเมื่อเรามางานบำเพ็ญกุศลศพเราได้พบสัจธรรมของชีวิตและประการสุดท้ายเมื่อเรามางานบำเพ็ญกุศลศพแล้วเราได้เห็นความดีของผู้ที่จากไปได้เห็นความดีของผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ได้เห็นความสมานสามัคคีในญาติพี่น้อง ได้เห็นสัจธรรมในชีวิตแล้วเราจะได้รีบทำที่พึ่งให้ตัวเราท่านทั้งหลายเองที่พึ่งก็หมายความว่าการสร้างบุญสร้างกุศลในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่บุญญานิปะระโลกัสมิงปะติฏฐาโหนติปานินังแปลเป็นภาษาไทยว่าบุญกุศลคุณงามความดีเป็นที่พึ่งเป็นที่อาศัยของสัตว์ทั้งหลายหรือของเราท่านทั้งหลายแม้ในภพวันข้างหน้านี่คือหมายความว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องสร้างในขณะยังมีชีวิตอยู่เราอย่าผลัดวันประกันพรุ่งอย่าบอกว่ายังไม่ถึงเวลา ไม่ต้องเข้าวัดเข้าวาบุญกุศลทำตอนไหนก็ได้นี้หมายความว่าถ้าเราคิดอย่างนี้พูดอย่างนี้หมายความว่าเรากำลังดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความประมาท เพราะเราไม่สามารถจะรู้ว่าความตายมาเยือนท่านทั้งหลายในเวลาใดอัจเชวะกิจจมาตปังโกชัญญามะระนังสุเว บุญกุศลคุณงามความดีสิ่งที่ดีงามเราท่านทั้งหลายควรทำเสียแต่ในวันนี้ใครเล่าจะรู้ว่าความตายมาเยือนท่านทั้งหลายแม้ในวันพรุ่งนี้หมายความว่าบุญกุศลเป็นสิ่งที่เราต้องทำเสียแต่วันนี้เราอย่าปล่อยให้เวลาล่วงเลยผ่านพ้นไป เวลาที่ผ่านมากับเวลาหรือ ชีวิตที่เราจะดำเนินต่อไปในวันข้างหน้าสิ่งไหนจะมีมากกว่ากันเราไม่สามารถจะรู้ได้แต่สิ่งที่เราจะกำหนดชีวิตของตัวเราได้นั่นก็คือว่าในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ยังมีสุขภาพแข็งแรงเราก็ต้องรีบสร้างบุญสร้างกุศลให้แก่ตัวเราเอง เมื่อเราจากโลกนี้ไปแล้วคนข้างหลังก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้อีกทีหนึ่งแต่ไม่ได้แปลว่าบุญกุศลที่เขาอุทิศไปให้นั้นจะถึงหรือไม่ถึงเราไม่สามารถรู้ได้แต่ถ้าเราทำถ้าเราสร้างในขณะยังมีชีวิตอยู่เราสามารถรับรู้และเราสามารถสัมผัสได้ตัวเราเองนี่คือเป็นสิ่งที่สำคัญว่าเรามางานบำเพ็ญกุศลศพแล้วเราเกิดสติเกิดปัญญาอะไรบ้างกุศลแปลว่าฉลาดหมายความว่าเราเข้าใจในพิธีกรรมทางศาสนาเราเข้าใจในการจัดงานบำเพ็ญกุศลศพ เมื่อเรามาแล้วเราเกิดปัญญาในสิ่งเหล่านี้เมื่อเราจากโลกนี้ไป คนข้างหลังจะได้ระลึกจะได้นึกถึงสิ่งที่ดีงามที่เราได้สร้างในขณะยังมีชีวิตอยู่เพราะบุญกุศลคุณงามความดีที่เราสร้างไว้มันไม่ได้ตายตามเราไป เราตายเฉพาะร่างกายแต่บุญกุศลหรือคุณงามความดีที่เราสร้างมันยังปรากฏให้คนอนุชนรุ่นหลังได้ระลึกได้นึกถึงได้พูดถึงเหมือนพุทธศาสนาสุภาษิตที่อาตมายกไว้เป็นภาษาบาลีณเบื้องต้นว่ารูปังชีรติมัจจานัง นามะโคตังนะชีรติแปลเป็นภาษาไทยว่ารูปร่างร่างกายสังขารของเราท่านทั้งหลายมีความเสื่อมมีความแตกสลายไปได้ในที่สุดแต่ชื่อสกุลวงคุณงามความดีที่เราได้สร้างไว้ในขณะยังมีชีวิตอยู่หาได้เสื่อมหาได้แตกสลายไปตามร่างกายไม่นี่คือเป็นสิ่งที่สำคัญแก่ตัวเราท่านทั้งหลายร่างกายของเรามันแปรเปลี่ยนไปตามกาลเวลาถ้าเราไปยึดมั่นถือมั่นในร่างกายในสังขารของเรามากความทุกข์ก็ย่อมเกิดขึ้นแก่ตัวเราท่านทั้งหลายเองโยมสังเกตเลยอาตมาไม่โกนหัวที่โยมนะ โยมโยมไม่โยมไม่ค่อยสังเกตนี่โยมเล่พระก็ปลงผมหมดซึ่งอาตมาไม่ปลงที่โยม ซึ่งถ้าคนเข้าใจก็ต้องง่าว่าอาตมาตีซึกปลงผมไม่ปลงที่ก่อนมันเราคิดแบบนั้นใช่ไหมถ้าไม่ปลงผมดินี่นี่นี่คนก็กดจาวัดต้องใส่เนี่ยว่าไปขาแกตีซึกผมไม่ปลง อาตมาที่ไม่ปลงโยมมีเหตุและปัจจัย ซึ่งผมอาตมาเลยอย่างข้าว อายุไม่ใช่หมาก็อยู่ สามสิบกว่าว่าแต่วันนั้นเนี่ยผมมันไม่รักกับอาตมามาดูมันใส่มันเก็บไปย่อยมันว่าอยู่พออยู่ด้วยกันไม่อยู่พูดทุกคืนว่าอยากเก็บมันบอกไม่อยู่ไม่รอแหละแต่มาตอนเช้าเองไปก่อนข้าวเนี่ยเดี๋ยวอาตมาไหวอัน วันนี้อาตมาไปทำบัตรประชาชนเนี่ยบัตรประชาชนพระทำบัตรประชาชนอาตมาคุยกับ รัฐว่า ถ้ากูว่าซึ่งไปทำบัตรประชาชน มันไม่เต่าเลยไหวป้อมยาววันนี้ซึ่งทำบัตรประชาชนก็เลยยังไม่ได้โกนป้อมที่ตรงนี้ตาแกไม่โกนป้อมตาแกที่ซึกแต่อาตมาไม่เคยเป็นทุกข์กับป้อมอาตมานะตอนแรกเป็นทุกข์อยู่ตอนที่ยังไม่พูดธรรมะให้โยมฟัง ก็บอกว่าท่านมา เดี๋ยวซื้อ ไอ้น้ำยาโยมป้อมมาให้อาตมาโอ้เข็นได้ถ้าโยมป้อมถึงในป้อมดำดำ พอกลับไปถึงกุฏหนังคิด เราไปจะเทศบอกโยมมาโยมอย่ายึดมั่นถือมั่นในร่างกายสังขารในตัวเองโยมดำหมดแล้วโยมว่ามาเมื่อแม่ก็ว่าพูดอีกอย่างทำอีกอย่างที่เขาบอกว่าปล่อยไปตาม ธรรมชาติของมันเนี่ยบอกว่าอนิจจังมันไม่เที่ยงมันไปตามกาลเวลาของมันเองถ้าเราไปยึดมั่นถือมั่นมันเป็นทุกข์โยมที่เลยผู้หญิงไง พอเก๋ๆพอได้สักห้าสิบสี่สิบห้าสิบมันเริ่มเก๋ไหมเหี่ยวย่นไปเรื่อยๆแต่มันจะหวายโยมที่หนังตรงนี้แต่ว่าไม่ถึงว่าคนอื่นนะแต่ถ้าเราไม่เป็นไรเราอยากเครียดอะไรอยากคิด เราแต่ถ้าเราไม่เป็นอย่างเดียวแต่มาพูดเราไม่ต้องเป็นทุกข์ซึ่งที่เป็นเราก็ไม่เป็นทุกข์พอได้ถ้าเราไม่เป็นเราก็ไม่ทุกข์พอเราไม่เป็นซึ่งเราถ้าทำเราก็ไม่เป็นทุกข์เพราะเราทำโอ้อาตมาอยู่ก็ต่อโอ้ยเครียดเดี๋ยวลองมาอยู่อาตมาลองเป็นพระก็ลองเป็นกันอยู่ ไปไม่ไม่อยู่ไม่ไม่บอกก็ไม่อยากอาตมา ไปอยู่กรุงเทพตั้งสิบกว่าปี ลบมาอยู่บางทงอาจารย์ยาคุณใจได้สี่ปีส่งให้เป็นเจ้าวัดโน่บอกเจ้าวัดไม่เป็นแต่แกว่าไม่เป็นก็ได้ถ้าจะไปอยู่ไงเอากันนะแต่ไปอยู่ไม่ต้องเป็นเจ้าวัดถ้าเจ้าวัดนี่เมื่อวัดนี้อยู่โบสถ์ต้องอาตั้งสร้างเองนั่นคือเจ้าวัด ข่าวไฟต้องอาตั้งใจเองนั่นคือเจ้าวัดเห็นไหมนั่นคือเจ้าวัดหน้าที่เจ้าวัดเจ้าอาวาสอาวาอาวาสะเพื่อเป็นเย่ในเจ้าวัดซึ่งอาตมา ไม่ต้องหาเองเลยโยม <laughs> ตังไม่ต้องหาเองเท้าแต่ไปเฝ้าวัดนะแต่ไม่ใช่ไปไหวนู่นนะเดี๋ยวนะคือไปอยู่ดูแลวัดอย่างเดียวบอกเอาพนันแต่ว่าแต่ทำไม่หาเองมั่งก็ไม่ได้โยมไปว่าแล้วนะผมมาถึงปั๊บอาตมาก็เสียใจตรงเด็กคนนู้นหวาปันเนคนนี้หวาปันนู รองนะโยมพูดจริงนะรองตัวอาตมากับเด็กตอนไปอยู่ไม่ตอนนั้นคิดรองลบบางทงว่าอาตมาวะ ไปอยู่ให้เขานินทาทำไมเลยวัดบางทงก็อยู่ใบไตเป็นถึงผู้ช่วยเจ้าวัดบางทงทำหน้าที่แทนอาจารย์ยาคุณใจต่างเป็นแต่ใส่ต้องหมายชาวบ้านด่า พอถึงนางคิดไปคิดมา เราที่ทำเพื่อคนเราหรือว่านิ้วเราต่างงานนิ้วมันยังไม่เท้ากันเลยอยู่เลยเห็นไหมนิ้วมันไม่เท้าโยมนางอยู่ตรงเนี้ย โยมเดินยังไม่เหมือนกันเลยอ่ะคนหนึ่งเอียงซ้ายคนหนึ่งเอียงขวาคนหนึ่งต้อยล่างคนหนึ่งไปหน้าชั้นใดอาตมาก็เลยคิดได้ว่าถ้าเราไปทำให้คนรักหมดมันเป็นไปไม่ได้แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังโดนนินทาเมื่อเป็นเช่นนี้เลยคิดว่าอยู่ต่อไปในวันข้างหน้าก็พัฒนาวัดนี้หมายความว่าสิ่งไหนก็ตามแต่ถ้ามันเป็นจริงเราก็ไม่เป็นทุกข์เพราะมันเป็นจริงถ้าไม่เป็นจริงเราก็ไม่เป็นทุกข์เพราะมันไม่เป็นจริงเหมือนกับร่างกายสังขารของเราถ้าเราไปยึดมั่นถือมั่นมากเราก็เกิดความทุกข์ทุกข์ตรงไหน พอนั่งเหี่ยววิทหนึ่งเป็นทุกข์ลาวต้องง่าได้มาทำให้มันตึง พอป้อมก้าววิทก็ต้องยอมเพราะว่ามันเริ่มก้าวโยมเก็ตไหม ไปโยมสังเกตเลยตอนนี้ไม่ได้ว่าโยมผู้หญิง ใครที่คิดว่าสวยๆเช้าเช้าโยมตื่นมาตึงโยมไม่ต้องทำอะไรเลย ตื่นมาปั๊บ เล่จกตา เอาแต่อาตมามั่นใจว่าถ้าโยมไม่ให้ร่างตื่นเขาตาต้องไปทำพื้นนี้ นะแค่นี้คือนั่นอันนี้คือตัวจริงโยมอาตมาพูดเรื่องจริงเขาบอกว่าเวลาเราดูกระจก ให้ดูสามอย่างหนึ่ง ดูว่าเราคือใคร สอง เราทำอะไรแล้วหรือยัง สามเราทำดีแล้วที่สุดหรือยังเนี่ยเลขปนี้อาตมาเลขทุกเช้าอยู่ ตื่นมาถึงอาตมาก็มีจกนะไม่ใช่เลขเพื่อความล่อนะผมมันไม่ล่อแล้วตัวตามนี้แย่แล้วอาตมาเลขว่าอาตมาเป็นใครอ่าเป็นเจ้าวัดก็ต้องดูแลวัด เป็นเจ้าวัดดูแลวัดเราเลขเต็มที่หรือไม่ถ้าไม่เต็มที่ต้องพัฒนา เมื่อพัฒนาแล้วยังดีไหมยังไม่ดีก็ต้องแก้ไขต่อไปในวันหน้านี่หมายความว่ากระจกเป็นให้เราดูดูเพื่อเราเข้าใจในตัวเราเองว่าเราเป็นใครเรามีหน้าที่อะไรแล้วเราทำหน้าที่นั้นแล้วหรือยังนั่นหมายความว่าถ้าเราไม่ยึดมั่นถือมั่นในร่างกายสังขารเราไม่เป็นทุกข์นี่คือสิ่งสำคัญว่าเราจะทำอย่างไรในชีวิตของตัวเราท่านทั้งหลายเองว่าเรามางานศพเพื่อให้เกิดสติและปัญญาแก่ตัวเราท่านทั้งหลายเองโยมเลยตะฟังเทศนี่ใบตายโยม ไม่จะต้องพนมมืออยู่ไหม ถ้าเล่นผายโยมมือลงกว่านี้แน่นะ เพื่อนเล่ไม่หมดโยมเล่นอะไรมั่งลำมงลำมี่ปกเด้งอ่ะมือลงไม่ได้เล่นผายเก็ตเก็ตปืนกับหนังเล่นแต่ถ้าฟังธรรมะไม่ปืนโยมฟังธรรมะไม่ต้องไปยมมือถึงอาตมาที่บอกโยมแต่เดียวว่า โยมโดยซาตุไอ้สักอิตาโยมอะไรเดียวคือไหม โยมแม่นเวลาคอนเสิร์ตมันขึ้นเวทีไหม เอกชัยมาน้องเดียวตามันไม่จะเห็นนี่มันไม่จะรู้ว่ายังกี่คน มันก็ต้องฟังเสียงขอเสียงประชาชนหน่อยเรื่องว่าต้องเฮ้ทันทีเลยเอกชัยไม่จะต้องขอเสียงโยมวิทย์แล้วแต่บอกกับพระบอกบอกว่า ชีรตีตีเงียบปิ๊บไม่มีสาธุสักคำอยู่อาตมาบอกว่าโยมช่วยสาธุอาทิตย์ถามว่าทำไมจึงบอกว่าให้เราท่านทั้งหลายกล่าวคำว่าสาธุนั่นขอเรียกว่าเป็นบุญเป็นกุศลที่เราท่านทั้งหลายไม่รู้ การที่เรากล่าวคำว่าสาธุขอเรียกว่าปัตตานุโมทนามัยบุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาส่วนบุญที่บุคคลอื่นทำแล้วเนี่ยโยมสำคัญนะโยม เมื่อเรานั่งฟังธรรมะด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์ด้วยความตั้งใจขอเรียกว่าธรรมัสสวนามัยบุญสำเร็จด้วยการฟังธรรมส่วนตัวอาตมาหรือพระที่มาสาธยายพระอภิธรรมเขาเรียกว่าธรรมเทศนามัยบุญสำเร็จด้วยการแสดงธรรมเป็นบุญเป็นกุศลทั้งนั้นไม่ใช่ไม่ถึงว่าบุญเราต่างไปไหว้วัดไม่ใช่บุญในนั้นอยู่มือเหมือนนั้นนะโยมไหว้กับเพื่อพอไหว้เสร็จ พอเจ้าวัดสร้างโบสถ์ตึง ไงไอ้หมอชาติไหว้ตั้งกะลุยมดมาโบสถ์อย่างเท่าเดิมเลยนะถึงมันที่ได้บุญเพื่อนะเพราะโยมไม่ใช่ตั้งใจไหว้หรอกไหว้เฉยๆเนี่ยหมายความว่าบุญกุศลไม่ได้แปลว่าเราทำสิ่งเหล่านั้นใจบริสุทธิ์เมื่อใจบริสุทธิ์นั่นเขาเรียกว่าบุญกุศลย่อมเกิดแก่ตัวเราท่านทั้งหลายเองท่านทั้งหลายในค่ำคืนนี้เรามาในงานบำเพ็ญกุศลศพ ของคุณแม่ สิ่งที่เป็นประโยชน์สิ่งที่เป็นสาระเราให้นำไปใช้ในชีวิตในการดำเนินชีวิตของตัวเราท่านทั้งหลายเองว่าเปลวเทียนละลายแท่งเพื่อเปล่งแสงอันอำไพ ชีวิตมะลายไปมีอะไรไว้ทดแทนเราต้องคิดได้ว่าเราจะทิ้งเราจะมีอะไรไว้ให้คนข้างหลังได้บูชาได้ระลึกนึกถึงคุณงามความดีของตัวเราท่านทั้งหลายเองอนิจจาสังขาราว่าไม่เที่ยง เกิดเท่าไรตายเกลี้ยงไม่เหลือหลอ ทั้งผู้ดีเข็นใจตายเตียนยอ แม้ตัวหมอก็ต้องตายวายชีวา อันงัวควายตายไปเหลือเขาหนัง ช้างตายยังเหลืองาเป็นศักดิ์ศรี คนเราตายเหลือไว้แต่ความดี บันดามีประดับไว้ในโลกานี่คือเป็นสิ่งที่สำคัญเราท่านทั้งหลายร่างกายสังขารของเราไม่เที่ยงมีความเกิดขึ้นและดับไปเป็นธรรมดา แต่ถ้าเราทำความเข้าใจในรูปร่างร่างกายของเราท่านทั้งหลายแล้วเรามีความสุขอจิรังวะตยังกายโยปะทวิงอติเสสติจุดโทอเปตวิญญาโนนิรัตถังวะขริงขรัง ร่างกายสังขารของเราไม่เที่ยง เมื่อปราศจากวิญญาณอันเขาทิ้งไว้ที่ไหนก็ตามแต่ หาประโยชน์หาสาระจากร่างกายของเราไม่ได้เปรียบเหมือนกับท่อนไม้แห้งที่เขาทิ้งไว้กลางฝนแต่สิ่งที่เราจะต้องทิ้งไว้นั่นคือคุณงามความดี ที่เราต้องสร้างที่เราต้องทำที่เราต้องประพฤติที่เราต้องปฏิบัติเมื่อเราจากโลกนี้ไปแล้วบุญกุศลจะติดตามตัวเราไปคุณงามความดีที่เราได้สร้างไว้คนข้างหลังจะได้เอาเป็นเยี่ยงอย่างจะได้บูชาจะได้กล่าวถึงในสิ่งที่ดีงามที่เราได้สร้างในขณะยังมีชีวิตอยู่เรามีชีวิตไม่เกินหนึ่งร้อยปีเราก็ต้องจากโลกนี้ไปแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ต่างหากว่าเราจะทำอย่างไรเราได้สร้างอะไรไว้ให้แก่ตัวเองแก่สังคมแก่ประเทศชาติแก่พระพุทธศาสนาบ้างนี่คือเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราท่านทั้งหลายต้องคิดในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธนับถือพระพุทธศาสนาอย่ามีคำว่าพุทธแต่ในสำเนาทะเบียนบ้านอย่ามีคำว่าพุทธแต่ในสำเนาบัตรประชาชนแต่เราต้องมีพุทธมาจากข้างในมาจากจิตใจของตัวเราท่านทั้งหลายเองพุทธแปลว่ารู้แปลว่าตื่นแปลว่าเบิกบานเราก็ต้องรู้เราก็ต้องตื่นเราก็ต้องเบิกบานคือทำจิตใจให้บริสุทธิ์ทำจิตใจให้มีความสุขทั้งวันนี้ทั้งต่อไปในวันข้างหน้าเมื่อเราเข้าใจในสิ่งเหล่านี้ได้ความสุขก็ย่อมเกิดมีแก่ตัวเราท่านทั้งหลายในท้ายที่สุดนี้เอเตนะสัจวัชเชนะด้วยการกล่าวคำสัตย์อันเป็นธรรมนี้สัทธาโสตีพระวันตุโวขอความสุขความสวัสดีความเจริญก้าวหน้าในธรรมจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลาย อิมินาจะกตะบุญเยนะและด้วยอำนาจบุญกุศลคุณงามความดีที่คณะท่านเจ้าภาพได้บำเพ็ญได้ประพฤติได้ปฏิบัติมาตั้งแต่ค่ำคืนแรกจนมาถึงค่ำคืนนี้หากบุญกุศลคุณงามความดีเหล่านี้ดวงวิญญาณของคุณแม่รับรู้รับทราบด้วยญาณวิถีทางใดทางหนึ่งแล้วมาอนุโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศล หากดวงวิญญาณของท่านไปตกอยู่ในที่ทุกข์ก็ขอให้พ้นยากจากทุกข์หากดวงวิญญาณของท่านไปสู่ที่สุขแล้วไซ ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปในสัมปรายภพของท่านดังเจตนาปรารภของคณะท่านเจ้าภาพอันหนึ่งบุญกุศลคุณงามความดีที่เราท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาในอดีตชาติก็ดีในขณะปัจจุบันนี้ก็ดีขอบุญกุศลคุณงามความดีเหล่านั้นและเหล่านี้จงเป็นเครื่องปฏิพรย้อนกลับมาอำนวยอวยพรให้เราท่านทั้งหลายมุ่งมั่นปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมขอความมุ่งมั่นปรารถนาเหล่านั้นจงบังเกิดแก่มีแก่เราท่านทั้งหลายและขอให้เราท่านทั้งหลายจงเจริญไปด้วยอายุมีอายุยืนยาวนาน วันนะมีผิวพรรณผ่องใสพละมีกำลังกายแข็งแรงสุขะมีความสุขทั้งร่างกายและจิตใจพร้อมไปด้วยปฏิภาณสมบัติธนสารสมบัติธรรมสารสมบัตินิพพานสมบัติด้วยกันทุกคนทุกท่านในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ รับประทานวิสัชนาพระสัทธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่เวลา ขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้
สาธุ